คุณตำรวจคะ วันนี้คุณตำรวจก็จะนอนที่บ้านสกายอีกเหรอคะ
ใช่ครับ สกายอนุญาตไหมล่ะครับ
สกายอนุญาตค่ะ แต่ทำไมคุณตำรวจไม่กลับไปนอนที่บ้านตัวเองล่ะคะ แบบนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเอาเหรอคะ มานอนที่บ้านสกายทุกวันแบบนี้
สกาย นี่เลิกพูดได้แล้ว แล้วก็สกายเตรียมตัวขึ้นไปนอนนะไปนี่ของคุณตำรวจค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณสุขวัญ
ค่ะ
ต้องตาย ต้องตาย
สกาย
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 สกายจะไป
สกาย สกาย
จะไป
คุณสุขวัญครับคุณสุขวัญครับ
คุณตำรวจ สกายเป็นอะไรคะ
ต้องตาย
ปล่อยสกายไปครับ
สกายจะไป
เป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับผมดูแลสกายเองครับ
สกายจะไป ต้องตาย ต้องตาย สกายต้องไป
ผมตามเองครับ
ปริศนาปมไหม ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29